ปาดหูจิล้อหลายขนาดครับผมนี่ หลุมมันนี่ขุยมันขุยที่หนึ่งขุยที่สอง ขุยที่สามนะครับนี่ แล้วก็ขุยที่สี่อีกนะครับ นี่ก็ผมไทยบ้านผมก็ชิลงมาขุดแบบนี้แหละครับ ผม เขาบ่อยากซื้อนะครับ โอ้จิล้อมาแล้วอืมนี่ครับเกือบ เกือบระบอนะครับ กัดมือกัดมือ โอ้ยกัดมือผมจอยอุตส่าห์ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ โอ้เจอพอดีครับผม อืมสมเพาะมันตัวใหญ่ครับผม ขุยมันก็ใหญ่นะครับ แป๊บ เรียบร้อยครับผม ได้ประมาณซาวกว่าโตแล้วนะครับ ผมก็นึกว่าที่โตใหญ่นะครับ เห็นปุ๊บเลยนะครับ แต่จิล้อยามนี้มันโตน้อยนะครับ มันหมดทัน สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบพอกับพานหมีนะครับพานหมีก็สิได้ลงมาขุด จิล้อนะครับ อุปกรณ์พานหมีก็มีเสียมนะครับ นี่เสียมกับคองนะครับ พานหมีก็สิได้ลงไปขุดจิโร่พุละอยู่ถงใหญ่พุละครับผม มาแบบชิวๆครับวันนี้ลง ลงโอ้ลงตีนบ้านนะครับ ลงมาขุดจิโร่อยู่ตีนบ้าน ก็ได้ย้างลงมาเนาะครับ เพราะว่าตรงนี้ห่างจาก บ้านผมก็ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ไปครับผมไปขุดจิโร่กันดีกว่า ตรงบริเวณนี้แหละครับผมที่ ผมได้ลงมา ก้านจีนายนะครับก้านจีนายช่วง กลางค่ำกลางคืนนะครับ ผมก็จะได้ลงมาก้านตรงบริเวณ นี้นะครับ ก็จะมีก็จะมีงัวชาวบ้านนะครับนี่ ที่ยังบ่ได้เอา ขึ้นบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับผม บรรยากาศยามแลงเนาะครับ ควันทุยควันทุยอันนั้นก็คือ รถไถนะครับ รถไถที่ชาวบ้านเอาลงมา คาดนาปะเว้นนะครับผม บรรยากาศยามแลงกะคักอยู่ครับผม กะบ่ฮ้อนปานใดนะครับกะอากาศก็เย็นสบาย พอดีนะครับผม อากาศพอดีออกมาหาอยู่หากินยามช่วงแรงๆนะครับ ผมก็จะมาหาคุดจีล้อนะครับ แต่ตอนนี้ก็ กำลังหาคุยจีล้ออยู่นะครับ ผมย่างมาสักคราวก็เห็นขุยจีล้อแล้วครับผมนี่ นี่ครับขุยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เป็นฝุ่นขุยๆนะครับ ผมก็จะได้ทำการขุดบาดนี้ โอ้มีหดแป๊บ แป๊บบางไผ่นะครับ อันนี้ ฮะโอ้ยเปลวโลก กว้างๆนะครับจากที่หาเห็นง่าย โอ้นี่ได้โอ้ได้แล้วครับหนึ่งตัว นี่ อันนี้จะเป็นจีโร่นะครับที่ ได้ในมือนี้นะครับนี่ จีโร่น้อยนะครับมันทะละเป็นปี ตัวแรกแหกหมานครับผมเสือคอง ทิ้งลงไป แล้วก็ไปหาอีนะครับแบบนี้ ปุ๊บก็เห็นปุ๊บเลยนะครับ แต่จีล้อยามนี้มันโตน้อยนะครับมันหมดทันละเป็นปีใหญ่ แต่ถ้าเป็นปีใหญ่อะมันจะควัดรูอยู่ลึกนะครับประมาณ ประมาณซอกนึงนะครับ ฮะ ไปใส่แล้ว โง่ก็ห้องหาผู้เจ้าอยู่ครับ ผู้เจ้าก็โบมาเอาขึ้นจากเทือนะครับนี่ ค่ำแล้วก็ได้อ๋อนะครับผู้เจ้าเรากำลังลงมาเอางูนะครับ เรากำลังมาเอางูขึ้นอีกกระเพาะอีกแล้วครับนี่อันนี้จะเป็นหูนึงนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ โอ้หลายอยู่ครับหลายอยู่นี่อยู่นี่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคูดก่อนบาทนี้ ว้าดหูใหญ่แท้นี่ หูหลอกครับผมมันหลอก บัวเลิกปานใดครับตัวหูนี่ โอ้นี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัวครับผม เกือบซับนะครับนี่ เบิ่งก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้ ได้แล้วครับผม จีล้อน้อยโอ้กำลังเป็น กำลังโจรนะครับตัวมันกำลังโจรเลย ไปครับผมเสือคลองแล้วก็ไปหาใหม่นะครับ หมานๆนะครับผมมือนี้ เป็นวิถีชีวิตพรานหมี หน้า เลย หูนี่มันกี่โต๊ะโอ้ยบริกี่โต๊ะนะครับนี่โอ้ย เจอแล้วครับผมนี่จีโร่จีโร่ จีโร่น้อยนะครับ เสือคองนะครับเสือคองแล้วก็ไป ขุดเอาใหม่ หูนี้ก็มีนะครับนี่โอ้ย มันหมานนะครับ จะหาหูซะก่อนนะครับเพราะว่าหูมันก็จะหายากนะครับมันก็ต้องทะซะก่อน นี่เจอแล้ว นี่ ขุดบ่เลิกครับอันนี้นี่จิโร่โอ้ นี่ ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัว มาวันนี้ทั่วนี้ขุดแล้วก็ถมนะครับ จิโร่มันบ่ทันใหญ่นะครับ ก็พอดีแกงเสื้อลูกไหมนะครับก็ต้องหาหูซะก่อน จิโร่น้อยมันหาหูยะนะครับ มันต้องเบิ่งดีๆหูมัน ไปทางใดนะครับ มันบ่คือจิล้อใหญ่นะครับจิล้อใหญ่ขุดลงไปปุ๊บก็ตามหูเลยนะครับ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นหูหลอกนะครับบ่บ่มีหูเลย ยกไปทางใดก็บ่มีนะครับหูมันหลอก ปาดหูจิล้อหลายขนาดครับผมนี่หลุมมันนี่ขุยมันขุยที่หนึ่งขุยที่สอง ขุยที่สามนะครับนี่แล้วก็ขุยที่สี่อีกนะครับนี่ก็ผมกำลังสิขุดนะครับนี่ หูมันกระจกเข้าไปเลยนะครับนี่แต่ถ้าหูที่บ่มีขุยอย่างเช่นหูแบบนี้นะครับหูที่บ่มีขุยนี่ห้ามจกเด็ดขาดนะครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะอยู่ข้างในนะครับแต่ถ้ามีขุยแบบนี้ก็คือ หาได้เลยนะครับไปไปหากันดีกว่าครับผม ต้องขุดเบื้องดีๆนะครับเพราะมันเป็นจิล้อตัวน้อยนะครับบางทีหูมันตื้นนะครับหูมันตื้นมันก็คือ ย่านมันนั่น ซับมันนะครับนี่อย่างเช่นผมนี้ผมขุดไปประมาณ บกี่บาทเองนะครับนี่ ก็จะได้จิล้อประมาณนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับก็ได้จิล้อเลย ปั๊บได้ละหูนึงนะครับแล้วก็มาต่ออีกหูนึง ต้องสะเบิ่งหูมันดีๆนะครับนี่ ต้องหาเบิ่งหูมันลง ว่ามันลงทางไหนนะครับ นี่เจอแล้ว อ้าตัวนี้มันเอาหญ้าเข้าไปกินน้ำครับผม ดูนี่ก็น่าจะบ่เลิกคือเดียวนะครับ มันมักอยู่อัน นี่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 ได้แล้วครับผม โอ้ยโอ้ดองไปแล้วดองไปแล้วอืม นี่ ได้อีกตัวแล้วนะครับนี่ จีโร่นะครับ มาผมขุด ดักเอาเมดเลยหูแถวนี้ มันจะไปใส่ โอ้โอ้หูไปทางไหนเนาะ คือมีหลายหูแท้มันมีหูหลอกนะครับ มันจะมีสองหู หูหลอกกับหูแท้จริงนะครับ ผมก็เบนไปเบนมานี่แหละครับบางทีมันยามันถือหูหลอกมัน เพราะว่าจีล้อมันก็มัก คีโตะนะครับคีโตะหรือว่าหลอก นี่โอ้ยบ่เลิกปานใดครับหูนี่ นี่แหละครับผมจังค่อยๆคุดนะครับยานซับมัน นี่ จีล้อนะครับผมจีล้อ มันยังอีกแล้วครับผมหูคุยนี่นี่คุยนี้แล้วก็คุยนี้นะครับโอ้ยหมานหมานมือนี่ พอแล้วแรงอยู่ครับอ่ะคุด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  เอ้ย นี่ พานหมีกับหมานอยู่เด้อครับผมนี่ คุดจีล้อกับได้เด้อบ่ว่าจะเป็นหาพักหวานหาพักโน่นพักนี่นะครับ ลงมาจังซีก็ได้คือเดียวนะครับเปลี่ยนกันนะครับบางทีก็ขึ้นภูขึ้นผานะครับ โอ้โอ้สามแหงก็บ่ได้นะครับ ยามันถือจีล้อน้อยนะครับ ก็แค่โอ้นี่ไง โอ้โอ้โอ้ เออ ได้แล้วครับผมนี่ กระบอกใหญ่บ่ได้นะครับ เสือคองอ๋อ ได้หลายตัวแล้วครับบัดนี้ แรงอยู่นะครับ ก็มาหาคุดหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผมนะ ก็บ่มีอย่างหลายครับผมบ่าวบ้านป่าหน้าดอนนะครับ หาคุดจีล้อขึ้นภูหาลูกไม้มาแกงนะครับ เมื่ออื่นกับบางทีผมก็ซี่ขึ้นภูไปหาเก็บผักหวานนะครับผม นี่เจอแล้วหูมันนี่โอ้ หูใหญ่ครับผมใหญ่เลยหูนี่ มามาผมจะให้เบิ่ง เบิ่งหูมันนะครับหูนี่ ใหญ่พลึกนะครับแต่บ่รู้ว่า จีโร่มันจะใหญ่ส่ำใดนะครับ โอ้หูใหญ่อีหลีนี่นี่นี่ แต่บ่รู้ว่าจีโร่มันจะใหญ่บ่เนาะครับไปขุดขุดเบิ่ง ปาดหูใหญ่นะครับผม โอ้ลุ้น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 ครับผม ว่าจีล้อจีโตใหญ่สักคือหูบ่ผมก็ลุ้นคือเดียวนะครับบ่แม่นผมบ่ลุ้นปาด ขุดไปขุดไปบ่คือ หูสามนิ้วซีนี่ครับ ผมนึกว่าสีหูมันที่ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โอ้โอ้คือ เห็นโตมาแล้วครับผมรีบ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 แล้ว มาอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย นี่เจอแล้วโอ้ ที่มดเสียมนะครับผมก็ได้ ลุ้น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 โอ้ย ผมก็นึกว่าที่โตใหญ่นะครับ ประมาณนี้โอ้ยอ่ะ เสือคองซาสนะได้แต่ซ้ำนี้แล้วครับผม ข้าเจ้ากับพาเดี๋ยวมือเมดแล้วนะครับเหลือแต่ผมที่ยังคุดจิล้ออยู่นะครับ นี่มันมีสองหูนะครับมันจะมีหูหลอกแล้วบางทีมันก็เอากกหญ้าจังสีเนาะครับเข้าไปกินนำ ฮะ คือผมมีจีล้อสับปะนี่ โอ้ย หูมันตัวครับผมหูนี่ ฮะ มันออกแล้วนะครับ ผมนึกว่ามันอยู่ในหู หลังจากที่ผมขุดแล้วนะครับผมกะซีถมเฮอข้าเจ้านะครับ ยานข้าเจ้าหายนะครับเพราะขุดในนาเขานะครับ ผมกะซีมาถมให้เขา ปาดผมมาเจอคุยนี้แห้งใหญ่ครับผมนี่ โอ้ ใหญ่อหลีครับผมคุยนี่นี่คือซีได้ตัวใหญ่นะครับแต่ผมมอแล้วก็คือซี ตัวท้อเดียวหมดนะครับตัวเท่ากันหมด ไปขออนุญาตขุดครับผม เอ้าคือมีหลายหูแท้นี่ โอ้มีหลายหูแท้ครับผม ลึก เบนไปเบนมาอยู่นะครับ เจอพอดีครับผม อืม ขุยบักใหญ่นึงครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่สัมโพขุยมันใหญ่โอ้ขี้ใส่มือผมละ สัมโพมันตัวใหญ่ครับผม ขุยมันก็ใหญ่นะครับ แป๊บ เรียบร้อยครับผม ได้ประมาณสับก็ได้เกือบพอกินแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ ก็ได้ประมาณ ซาวกว่าโตแล้วนะครับ ก็ไปหา ดอนไม้นะครับบัดนี้ แต่เงินก็ตกขี้ดินละ เขาก็เอาโง่ขึ้นภูอ่าขึ้นเมื่อบ้านเมื่อแล้วเหลือแต่ผมนะครับ ที่ยังบ่ทันละเมือ ผมเห็นขุยนึงแล้วครับผมไป ขุดต่อครับผมขุยนี่ ได้การเลยนะครับนี่ ขุยคือจิโตใหญ่แต่ก็บ่ใหญ่ดอกผมมองเบิ่งละ โอ้โอ้โอ้ หูนี้คือเดียวนะครับนี่ แต่ว่า น่าจะบ่แมนนะครับเป็นหูหลอก มาผมเอาหูนี้นั่นละ แต่เหมือนรูหลอกแม่นอีหลี ฮะ วนลบไปลบมาอยู่นะครับผม หูมันคิโตะนะครับมันหลอก ป๊าดหูใหญ่แท้นี่ นี่ ลงไปแค่สองบาทนะครับผม ก็ได้แล้วอี เลยนะครับผม โอ้ลงห้องไป ใกล้ๆเดี๋ยวนะครับนี่โอ้ย สงสัยมันเอ็ดเป็นหมู่กันนะครับนี่มันเฮินมันใกล้เดียวนะครับนี่ตัวนี้ก็แม่นนะครับนี่โอ้หลายกระดอ ไปไปขุดขุดครับผม นี่ครับผม ข้างในรูของ ของจิ้งหรีดหรือจิโร่นะครับเออเออนั่นจิโป้มนะครับแล้วแต่ อ่าเรียกกันนะครับมันก็จะมีอัน ใบไม้ใบไม้เบอร์ไม้เบอร์เตาะนะครับที่มันขดลงไปนะครับนี่อย่างเช่น แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ มันก็จะขดลงไปนะครับ นี่ มันก็จะเอาไปตันหูมันไว้เพื่อน่าจะ ป้องกันศัตรูนะครับหรือว่าเอาไปกินผมกระบอจักนะครับผม แต่ส่วนมากไทยบ้านผมก็สิลงมาคุดแบบนี้แหละครับผม เขาบ่อยากซื้อนะครับโอ้จิล้อมาแล้วอืมนี่ครับเกือบ เกือบระบอนะครับ เกือบไอ้ซับเพิ่นนะครับ นี่ เห็นอยู่บ่ครับจิล้อน้อย เออเออเอ้ยกัดมือกัดมือโอ้ยกัดมือผมจอยอุตส่าห์ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับนี่ นี่ ได้แล้วครับผม ผมนึกว่าสิบ่ได้แล้วนะครับเพราะว่าหูหลอกมันหลายนะครับ จิล้อประเภทนี้หูหลอกหลายโพดนะครับ บางทีมันก็ไปซ้ายไปขวาไปขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นผักขี้ส้มขี้ขมนะครับ ลงมาตามไห้ตามนาแต่ว่าภาษากลางที่เขาเอิ้นผมกับบรู้นะครับนี่ อันนี้แกงเสือเนียวนะครับนี่แกงเสือเนียวแกงเสือกุ้งนะครับรสชาติมันก็สิประมาณ เอ่อส้มๆขมๆนะครับนี่เสือหลายขมหลาย เสือน้อยขมน้อยนะครับเขาเลยเอิ้นผักขี้ส้มขี้ขมแต่ภาษากลางผมก็บ่รู้อันนี้ภาษาไทยบ้าน ผมเอิ้นนะครับผม ฮะมันก็น่าจะแก้กระเพาะมั้ง แต่ว่ากลิ่นฮะมันก็หอมอยู่นะครับ นี่หอมอยู่ มาพออีกหูนึงแล้วครับผมไอ้จิโร่จิโร่ อือหือ หูอยู่ใส่เด้บาทนี่ ผมคืออุกน้ำหูมันแท้หูนี่ ก็ยังหายากจักหน่อยนะครับหูแบบนี้ ผมทะไปทะไปหูมันก็จะไปไสฮะ นี่จิโป่มน้อย จิโป่มหรือจิล้อน้อยป้อกลโยดคักจะได้นะ กลโยดคักผม ใส่ข้อง เอาไปทาโคนะครับ มาพออีกแล้วครับผม คุยนี่เป็นตาหูใหญ่อยู่บ่ นี่เจอแล้ว โอ้ยทรงคือหมดแดงไทยเถอะเนาะนี่ เอ้าคือมีสองหูบาทนี่ มีสองหูครับผม ผมน่าจะว่าเป็นหูหลอกนะหูนี่ อ่ะ โบเมนเสย หรือว่าจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยหน่อมา นั่นโอ้ย นี่ไงผมว่าแล้ว ถ้าซ้ำแหงกับ โกนขี้ขาดนะครับถ้าซ้ำแหงนี่ อันนี้ได้แล้วหูนึงนะครับเดี๋ยวเบิกอีกหูนึงนะครับเพราะว่าขุยนี้มันมีสองหู ครับผม สำหรับผมพรานหมีกะ มีวิถีชีวิตแบบนี้นะครับผมยามแลงผมก็ได้มาขุดจิโร่นะครับกะ ได้บ่หลายนะครับก็พอได้กินแรงนะครับเพราะว่าผมก็มาช้า นะครับมาบนมาช้าลงมาสายนะครับนี่เออจิโร่อันนี้คือจิโร่นะครับนี่ อันนี้เป็นจิโร่น้อยผมก็ได้ว่าง สามสิบสี่สิบโตนะครับผม ก็พอได้โคนะครับ ต่อจากนี้ผมก็สิกลับบ้านนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรับชมพรานหมีนะครับมาจนจบคลิปนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ที เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้พรานหมีพรานหมีก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับพรานหมีก็ มีแค่นี้นะครับผมที่อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะครับผมว่าผมจะไปเฮ็ดอย่างให้เบิ่งนะครับผมก็ อี พี นี้ก็สวัสดีครับลาไปก่อนเด้อครับ เมื่อละครับบัดนี้